สวัสดีค่ะ วันนี้ Tiya Saradee นะคะ จะพาเล่นเกม เป็นเกมหาของอยู่ในภาพ เอาไว้เล่นเพลินๆยามว่าง เกมนี้มีชื่อว่า Bright Object หรือ Bright Hidden Object นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นแล้วเข้าที่ Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Bright Object ก็จะโผล่มาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็รอสักพัก เกมนี้ไว้เล่นเวลาว่างก็เพลินดีนะคะ แล้วก็จะมีอะไรแบบรูปภาพมาให้เล่นทุกวันเลย รูปใหม่ๆทั้งนั้นเลยสนุก เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย เอาละค่ะ รอแป๊บนึง อัดหน้าจอมาไม่ได้เอาเสียงเกมมาเลย เอาแบบเกมเงียบมาเลยนะคะ ไม่มีเสียงอะไรเลย เดี๋ยวเราติดตั้งแล้วเราก็จะมาเล่นกันดู เอาละ คราวนี้ก็คลิกไปที่เล่น เปิดเกมมาก็ อ้าว หน้าจอมืด เดี๋ยวรอแป๊บนึง โทรศัพท์นี่ก็ความเร็วก็ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ กำลังโหลดอยู่นะ เห็นไหม Bright Hidden Object โหลดอีกภาคนึง จะบอกมีเงื่อนไขตกลง ตกลงแล้วก็มาเลือกเกมกัน มีหลายแบบมาก ทั้งฮาโลวีน ทั้งสถานท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นแบบ นี่เราก็จะมาเลือกเกมที่เราอยากเล่น อันไหนก็ได้ จริงก็เล่นมาเกือบครบทุกเกมแล้วรอแต่ว่ามีเกมใหม่มาจะมาเล่นครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะลองเข้ามาเล่นให้ดูก่อน โหลดเกมขึ้นมาเป็นเรือโจรสลัด บอกให้ซูมภาพหาของที่ซ่อนในภาพตามที่กำหนดมา อันนี้ก็เราก็มาเลือกดู สำหรับเกมนี้มีของที่ซ่อนอยู่ประมาณ 15 อย่าง เนี่ยได้หมวกโจรสลัด 1 อย่างแล้ว ต่อไปเราจะไปหาอะไรกันต่อ กุญแจ บางทีขี้เกียจหาของก็คลิกมั่วเผื่อฟุกว่าอะไรจะหายไป นี่เราจะซูมหรือไม่ซูมก็ได้ ถ้าเรามองเห็นเราก็ไม่ต้องซูมนะคะ ถ้ามองไม่เห็นก็ซูมให้ภาพมันใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มเจอทีละอย่างสองอย่าง แล้วก็คลิกเพื่อมันหายไป อันนี้ บางทีก็หายากเหมือนนะคะ ถ้าหาไม่เจอเราก็มีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นการซูมเพื่อหาให้ชัดเจนขึ้นหรือว่ามุมบนที่เป็นรูปหลอดไฟที่มีเลข3ขึ้นมุมขวานะคะ มุมขวาบนน่ะจะเป็นตัวช่วยเป็นหิน ให้เราหาได้ง่ายขึ้น แต่ว่าใช้ได้แค่3ครั้งก็หมดไป เราต้องไปดูโฆษณาเพื่อที่จะ ได้ ตัวช่วยเพิ่มอีก1ตัว แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ตัวนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะพยายามหาเอง เหลือประมาณ4มีนกนางนวล นี่นกนางนวลหายไปแล้ว เชือกฟันเสากระโดง กลมๆนี่จะหายากหน่อยหาตั้งนาน นี่ส่วนจะเจอแล้ว แล้วต่อไปอันสุดท้ายเป็นรูปดาวกระจายสีน้ำเงิน อยู่บนเรือสำเภานะคะ เอาละค่ะหมดไปแล้ว1เกม ก็จะบอกว่าทำได้ดีเล่นต่อ มีเกมแนะนำสำหรับคุณ ต่อไปเราก็มาเลือกเกมต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเกมในเมืองเนี่ย หนุ่มสาวจูงมือกันเที่ยว ตึกรามบ้านช่อง ก็ มาหาต่อไปว่ารูปไหนควรจะหายไป นี่เจอที่เสาไฟ1อันนะ เราไม่จำเป็นต้องไปหาตรงกลางก็ได้ ซ้ายขวาตรงไหนเราหาเจอเราก็คลิกไปเลยค่ะ รูปนี้ก็มีประมาณ15อย่างที่เราต้องหายไป แล้วก็ ถ้าเราเจอไหนก่อนเราก็คลิกไปเลย ถ้าหาไม่เจอเราก็ซูมเหมือนเดิม เพราะบางทีรูปมันเล็กมาก สายตาเราไม่ดี ตามหลังคาตามอะไรดูให้หมดนะคะ เผื่อเขาไปแอบไว้ตรงไหน อย่างกล้องวงจรปิดเนี่ย ถ้าซูมเราก็หาง่ายหน่อย แต่ว่ารูปมันจะแคบๆ มันจะไม่เป็นมุมกว้าง เนี่ยเจอแมวตัวนึงละ ล่ม ลูกบอล เกมนี้ตัวของจะหาง่ายเพราะว่า หาเจอแป๊บเดียว เหลือประมาณ11ชิ้น อันนี้คือหลอดไฟเราไม่แน่ใจว่าเป็นหลอดไหนเพราะมันเยอะมาก น่าจะเป็นอันบนนี่แหละค่ะ คลิกให้มันหายไป บางทีคลิกก็ไม่หายนะ เราเลื่อนนิ้วไปไม่ตรงกับรูป หรือตะกร้าเขียวกับขวดสเปรย์ ตะกร้าเขียวเจอแล้วอยู่ตรงกระถางต้นไม้ ขวดสเปรย์ โอ้ เสร็จไปหนึ่งภารกิจค่ะ แล้วก็จะบอกว่าทำได้ดีเล่นต่อไหมเล่นต่อก็จะมีโฆษณามาให้เรา โฆษณาดูจบแล้วก็ หาเกมมาเล่น อันนี้ เอาเกมเกี่ยวกับฮาโลวีนเข้าบรรยากาศดี อันนี้ก็ โหลดเหมือนเดิม มีทั้งค้างคาวทั้งจานสีทั้งอีกา อุปกรณ์ เกี่ยวกับไสยศาสตร์เวทมนต์แม่มดเลยตอนประมาณนี้ ค้างคาวเราเจอต่อไปเป็นจานสีแล้วก็อมยิ้มอมยิ้มแม่มด กินได้ไหมเนี่ยขนอีกา หน้าฟักทองหน้าผี แต่ว่าเป็นลายเส้นไม่ใช่ฟักทองจริงๆ เหลือประมาณ5ชิ้น หน้าผีหาไม่เจอตรงไหนนะ โอ้เจอแล้วข้างแมวดำ ไปก็จะเป็นอะไรนะ พวกอัญมณีสีแดงๆทับทิมสีเลือดหรือเปล่า แก้วเสียงทายเจอแล้ว เหลือ ทับทิมสีเลือด หายากหน่อยตรงไหนก็ไม่รู้ ซูมเข้าซูมออกเพื่อจะหาเจอ หายากเลยเนี่ย เจอแล้ว ใช่ไหมนี่อยู่ข้างฟักทองแกะ อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรเนี่ย โอ้หาครบแล้วจนได้ ทำได้ดีเล่นต่อ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ Bright Hidden Object หรือ Bright Object ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ตามไปโหลดได้ที่ Play